มาดีมทีมวันนี้
อีกเซอีกเซอีกเซ
เจอ นารูโตะ
ซาสึเกะ
นารูโตะ
ลาซิงกัน
อยากเติมอยากเติมตังค์ อยากเติมตังค์
อ้าว Fortnite หลุด
เจอกอฟเติมซื้อได้เปล่า
ไม่ได้
ร้อยบาทเอง
สองรอบเจ๊ให้
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งสองรอบหลายรอบแล้ว
ไม่ไม่นะวันเนี้ย
วันนี้เหรอเออทุกคนที่หนึ่งสองรอบนะเฮ้ยเฮ้ยวันเนี้ย
ที่หนึ่งสองรอบเจ๊ซื้อให้
ที่หนึ่งสองรอบนะได้ยินเปล่าฮัลโหลที่หนึ่งสองรอบมีกี้
ห้ามเล่นกี้ห้ามเล่น
ไม่ได้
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 ไม่ได้กี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กี้กับลีมิกต้องสามรอบ
มีคิวได้แล้ว
ผมอยากเล่นด้วยแต่แรมสี่แค่นี้เองก็ รอสิบห้าค่ำขึ้นเปลี่ยนแรม
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนตรงเอ็นตรงเอ็นตรงเอ็น
เอ็นใช่ไหมเอ็นเอ็นเอ็นโอเคเอ็น
ตรงเอ็นเป็นรถเป็นรถเป็นรถ
เฮ้ยมันแหลกแล้วเนี่ย
เราแกล้งเราแกล้งเราแกล้งคนแหลกไม่ดีเลย
มันแหลกอ่ะ นี่กล่องนี้เนี่ย
อยากลอง
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
แต่หนียากอ่ะ ไปแล้วกี้
เฮ้ยไปแล้วไอ้
ความเมืองวาง
เก็บเกาะก่อน คิวคิวเฮลพี่
มันมันค้างอยู่ในบนนี้เลยอ่ะ
หนึ่งเซเลบรต
เฮลพี่พี่เก็บนะ
ไอ้บ้าเมื่อกี้พี่ เมื่อกี้พี่ยิงผมนึกว่าเป็นลิฟไฟแน่
เป็นไม่ได้แต่มันดังแตก
อ๋อ
อุ้ยบ้าเอ้ย ลุงอาจจะตายทุกคน ลุงอยากจะบอกว่าลุงรักทุกคน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ลุงอยากจะบอกว่าลุงรักทุกคน
ต่างกันลุง ลุง
เล่นไม่ดีเลย
มีตัวหนึ่งล้มล้มล้มหนึ่งนะครับตรงตรงข้างบน
ที่หนึ่งให้ได้ทุกคนนะ
เจ็บเจ็บ อุ้ยเอา
You're the last one. Complete the mission.
มาจากไหนเนี่ย
คิวคิวคิว
No.
อันเก่า
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเป๊ะโป๊ะพอดีเลยโป๊ะเลยเฮ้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 ย เอาเอา หลังหลัง
อะไรกันคุณยังไม่ได้เล่น
อาจจะอ้าว
Minecraft อยู่เหรอ
มัวล้ออะไรอยู่ล่ะ
คุณพลาดได้อย่างไรกัน
ริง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 
ทำไมตกครับทำไม
บานาน่า ริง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 บานาน่าโฟ
เออ
โอ้ย
ผีมันเต้นด้วยอะ <laughs> อะไรทองทองอ่ะ
โอ้ย grenade launcher ทอง
เฮ้ยโอ้โห
สวรรค์เป็นใจไหมเลยมิ
เฮ้ย
วันนี้มันไม่ใช่วันของผม พี่เรามาขุดหาเพชรกันดีกว่า
โอ้โหคุณเพชรดีนะไม่ขุดทอง
มีเจอเพจเลยอยู่ เอ้ยตัวตัว
มันเจ็บมันเจ็บ
มันแปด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 
ลุงลุงด้านขวามีลุง
โอ้ยโลมากครับโลมาก ตัวหนึ่งโลมากฮะ
เอ้ยมีคนมีคนนี้มีคนตรงนี้มีคน
ทำเอเอ
มีคนมีคนตรงกลางกลางกลางไอ้นี่เลย
ไหน
เฮ้ยหลายคนหลายคนหลายคนมีข้างหลังข้างหลังอีก
ลุงลุงมีอีกลุงหลังลุง
อุ้ยหลับพอดีแม่น
ดีกว่าเล่น
เอ้ยมีคน W ครับ W
เจ็ดเค เล่นเจ็ด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เค เล่น เจ็ด เค
พุ่มไม้เดินได้
เล่นเจ็ด เคเล่น เจ็ด เค
ผู้ไม้เดินได้มาแล้วยิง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 โดนหนึ่ง
โดนหนึ่ง
ไม่เอา รู้สึกว่าลุงเข็ดกับบอลลูนแล้วลุงไม่เอาแล้ว
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
วงไกลนั้นเนี่ย
ตรงเนินเห็นป่ะตรงเนินป่ะตรงเนินตรงเนินมีตรงเนินมี
เฮ้ยตรงตรง ตรงมาหนึ่งคน
ตายหนึ่งครับ
เล่น เจ็ด เค เล่น เจ็ด เค ทุกคนลุงมาก่อนอ่ะต่อไปลุงมาก่อนเลยเฮ้ยโอ้โหมาเจอคนด้วย เฮ้ยมันกำลังลอยลุงไปยิงตัดลองมันเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เฮ้ยมีมีคน
ไม่มีอะไรต้อง อยู่ในไหนอะ
โลมาก
ข้างหน้ามีสองแปดสามแล้วเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งสู้กันยิง
เฮ้ยมีคนร่อนมา
แปดยิง
ตายครับตายแล้ว
เราเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นะ ใช่วะ
ยังไงยังไง
เมื่อกี้ใครรอดมาลุงปะไม่ใช่ลุง
นี่ลุงเอ้ยเมื่อกี้ลุง
แตก
มาแต่เมื่อกี้ไม่ใช่
โอ้ยสวยคิว
สวยสวย
บิวบัตเทิลตรงเอ็นครับสาม
อ๋อเขาจะเล่นไมค์ครับแล้วเหรอ
<laughs>
เฮ้ยตรงเอ็นมีตรงเอ็นมีบนเขาบนเนินบนเนินยิงยิง
โอ้ยซอมบี้ทองไล่
ระวังระวัง
แตกครับ เกตทอง
ลุงลุงไอ้ตัวนั้นเอามันก่อนไหมนะผมไปด้วย
เฮ้ยตามลุงลุงไปอะ
ตามไปครับไปก่อนเลยครับ
เล่น เจ็ด เค เล่น เจ็ด เค
ต้นหมดต้นหมด
น็อกเหลือตัวเดียว
หนึ่งละหนึ่งละ
เอ็นมาสเตอร์
เอ็นเอ็นเอ็นมีคนยิงซอมบี้ ทองอย่างเงี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยคนเดียวปะคนเดียวปะ
โดนนัดหนึ่งครับ ตายครับ
แกล้ง
ตาย
แกล้งเขา
คือเหมือนพวกเราเป็นอะไรไม่รู้ลอยฟ้าไปแล้วก็ไปยิงเขาเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังมีข้างหลังมีคนข้างหลัง
ตรงไหนขอขอ ตาย
สวยสวยสวย
สวย
ขอบคุณมากนะ
คนโดดมามีคนโดดมา
ขอ
โดนมาอีก
ขอไม่กัดด้วยว่า เฮ้ยไปไม่รอเลย
มีแคมป์ไฟ
เจอคนครับสองสองเก้าห้าสองสองหนึ่งศูนย์กลางๆเลย
โอเค
มันน่าจะตบคนอื่นอยู่ ขอยิงซอมบี้
ยิงกับคนอื่น
ตายแล้ว
สวัสดีเรามาอย่างเป็นมิตรอย่าตกใจและยิ้ม
ตรงมีอินฟราเรด มีข้างบนตัวหนึ่งแถวต้นไม้ตัวหนึ่ง มีตัวนึงที่เราสร้างข้างบนตัวหนึ่ง
โอเคเห็นละ
มีคนขึ้นตรง building สองคนตีหนึ่งครบตีเลยอยู่ครบตีเลยครบตีเลยดู
โดนโดนนัดหนึ่งสอง
ดูใช้อินฟราเรดสองครบตีเลยทุกคน
ไม่กระสุนกระสุน
โดนโดนเจ็บหนักครับมีตัวนึงเจ็บหนัก
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ร่อนแล้วมันร่อนมันร่อนลงบ้านแล้ว
รอดแล้วครับไปดีกว่าครับ
ไปไหมไปไหม
เอาตีเราต้องเอาเราต้องเอาตีนั้นเราต้องเอาตีนั้นก่อนนะ
สองตีบวกกันเลยมั้ย
เขาโดนซอมบี้อยู่
เขาต่อขึ้นข้างบนน่ะ
เฮ้ยคิวคิวโดนแล้วล่ะ ลองลองลอง อืมไอ้ผมกัน ข้างหลัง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 โอ้เพียบเลย
โอ้ยมากันอย่างเยอะ
เอ้ยอย่าซ้ำไม่
ช่วยทุกคนไม่ได้ ลุงอยากช่วยทุก
What's up, fuckers?
โอ้โอ้โหมามาเต็มเลย
คนแต่ลุงช่วยไม่ได้
พี่พี่พี่
ไม่ทัน sorry
ลุงอยากช่วย